เห็นไหม มันก็จะหนักประมาณนี้ทุกคน สวัสดีครับผมมาร์คทีบีครับเดี๋ยวนี้จะมานะครับวิดพื้น100ทีนะครับทุกคน ก็การวิดพื้น100ทีครั้งนี้เราจะจับเวลานะครับ3นาทีนะครับ สำหรับการ ทำคลิปครั้งนี้ผมเพิ่งเคยทำคลิปแบบเปิดกล้องครั้งแรกนะครับ ในรอบหลายเดือนเลยเป็นปีละที่ผมเคยทำอ่ะ ก็ขอปิดแมสก่อนนะครับแบบยังไม่เปิดหน้านะครับ เก็บทรงหน่อยละกันเนี่ย ก็คือแบบเดี๋ยวเราจะวิดพื้นนะครับแบบวิดพื้นสดๆให้ทุกคนดูเลยนะครับ แบบว่าให้เห็น feel เลยนะว่าผมวิดพื้นแบบใช้เวลาเท่าไหร่กี่นาทีจับในกล้องเลยนะครับ ไม่มีการรีรอนะครับทำให้ได้100รอบเท่านั้นนะครับ ให้คลิปจบเร็วที่สุดนะครับอาจจะเป็น 2-3 นาทีเลยนะครับ ถ้าช็อตไหนที่ไม่จำเป็นก็จะตัดออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เนี่ยครับก็แบบ ก็ไม่ได้โชว์นะครับพอออกกายมานานเลยเห็นไหมกล้ามไหมล่ะ กล้ามละนี่ กล้ามไหม นี่กล้ามไหมล่ะกล้ามไหมล่ะก็ผมออกกายอะทุกวันเนี่ยก็ประมาณวันเว้นวันของผมนะ ผมตารางออกกำลังกายนะ ผมก็จะแบบเป็นรอดอได้ไง ก็ออกกำลังกายอะ ผมวิดพื้นแบบวันละ100อยู่แล้วผมแบบชิลๆแล้วอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวทุกคนไปดูกันนะครับว่าผมจะวิดยังไงนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวทุกคนไปดูที่ยกน้ำหนักผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับหนักประมาณ20กิโลนะครับสองข้างนะครับ เห็นไหม มันก็จะหนักประมาณนี้ทุกคน หนักประมาณนี้ ก็ตามที่เห็นนะครับทุกคนก็ผมวางไว้บนไม้นะครับน้ำหนักมันค่อนข้างสูงนะครับจากการวางมันแก้เสียงมันดังนะครับนี่เห็นไหมว่าผมแบบนี่ผมถอดออกก่อนเพราะว่ามันหนักเกินไปนะครับ10กิโลสองข้างมันยังหนักเกินผมก็แล้ว15กิโล แต่ทำหลายๆรอบนะครับ ก็ผมจะยกตามปกตินะครับการยกนะครับนี่ หน้าแขนนะครับอย่างนี้ หน้าแขนนะครับที่ผมถือกล้อง นี่ครับก็ยกตามปกตินะครับนี่ ยกแบบนี้นะครับปกติ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูการวิดพื้นกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะวิดพื้นนะครับทุกคนก็วิดพื้นตรงนี้นะครับนี่ บริเวณนี้ครับก็เป็นแนวนอนให้เห็นแบบด้านข้างเลยนะครับว่า แบบผมทำได้ดีขนาดไหนอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่เป็นการโกงนะครับก็เราก็จะเร่งเวลาสักนิดนึงนะครับถ้ามันเสียเวลานะครับ แต่เราจะไม่โกงนะครับให้ทุกคนไปแบบกดเป็นเวลาปกติได้เลยครับโดยการสโลว์ให้ดูได้เลยครับแต่ผมจะเร่งความเร็วเพิ่มนะครับในคลิป มาทุกคนมาดูกัน ผมจะวิดให้ดูนะครับ นับ1 2 3 30รอบนะครับ ต่อครับ 40แล้วนะครับ 50 รอบครับ 70
ผมนับผิดตั้งแต่ครั้งที่50ขอโทษด้วยครับ
ครับ 80ครับ เพราะว่า ผมใส่แมสด้วย มันจะเหนื่อยกว่าปกติด้วยนะครับ เป็นความยากเพิ่มขึ้นนะครับ 80 รอบนะ 90 รอบ 90 รอบนะครับ เหนื่อยมากทุกคน 93 รอบแล้ว เหนื่อยมากตรงใส่แมสเนี่ยทุกคน 93 รอบนะครับทุกคนนับตามนะครับ ขอตั้งสติแป๊บนึง ก็เมื่อกี้แบบว่าผมนับผิดนะครับนับผิดตั้งแต่50ถึง59ครั้งนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมเหนื่อยมากเลยครับแล้ว ผมใส่แมสด้วยแล้วมันค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาวิดพื้นต่อนะครับเดี๋ยวผมจะวิดแถมให้เลยครับอีก2รอบเพราะว่าเราวิดไป92รอบนะครับเดี๋ยวเราจะวิด10รอบนะครับอีก10รอบนะครับ เดี๋ยวผมจะวิดพื้นเนี่ยตรงบริเวณเดิมนะ เนี่ยครับ ตั้งท่าเลยวิด10วิ มา1 2 3แค่นี้เองครับโอ้โหเสร็จแล้วอ่ะโอ้โหเสร็จแล้วอ่ะโอ้โหแม่งขี้โม้ไปแล้วเอ็ม โอเคครับทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับทุกคนก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับให้จอแตกกันเลยนะครับ
เจอเถอะ
โอ้กูแม่งขี้โม้ขี้ผายเลย